เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะเด็กน้อยน่ารัก ไปไหนมาเราอ่ะไปไหนมา หืม ฮะเจ้าผมหน้ามา <laughs> พี่ข้าวใหม่มาเจอน้องครั้งแรกดูขู่น้องดู ดูหน้าตาเหมือนกันไหมดูสิ ดูสิ โอ้ย พี่ข้าวใหม่ พี่ข้าวใหม่คุยกับน้องหน่อยไหมลูก ฮะ ขู่น้องฟ่อฟ่อเนี่ย จ๊ะเอ๋ น่ารักจังเลย เอฟ ซี อยากเห็นภาพที่เขานอนเมื่อวานนี้แม่เดินเข้ามาแม่ไม่ได้ถือกล้องมาเนี่ยเขานอนในเปลเนี่ยสามคนเขาเลยนะคะกอดกันในเปลนะคะ นอนกอดกันในเปล มานี่มามานี่มา เอ๊ะเดี๋ยวปูที่นอนให้นะ แม่เกียงต้องกราบขอบคุณบ้านคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ฝาก ที่นอนเด็กๆนะคะมากับแม่กิ่งนะคะ ฝากที่บ้านแม่กิ่งแล้วก็ให้พี่ครีมเอามานะคะมีที่นอนเด็กๆแล้วก็มีขนมอะไรขนมเปี๊ยะอะไรพวกนี้นะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมี ไม้กวาดด้วยนะคะไม้กวาดไม้ถูบ้านนะคะไม้ถูพื้นนะคะ มีให้แม่เกียงแล้วก็ไปถวายวัดด้วยนะคะกราบอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ <laughs> มองหน้าสาธุก่อนลูกสาธุได้สาธุสิ ไหนสาธุ สาธุค่ะ คุณตาคุณยายสาธุค่ะ <laughs> อ่ะข้าวใหม่ลงโกรธโกรธไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้ว ไม่เอาใครเลย จะไปไหนแม่ปิดประตูไว้ ไปไหนลูกไปไหนมาเล่นกับน้องหน่อยสิลูกแม่ปิดประตูไว้เนี่ย <laughs> แม่ปิดประตูไว้ โอ้ยแม่ปิดประตูไว้ลูกน่าสงสาร พี่เฉยเขานอนอยู่ลูกเดี๋ยวแมวไปกวนพี่เฉยไงก็เลยปิดประตูไว้ลูก โกรธมากโกรธมาก ไม่เอาใครเลย ไม่เอาแม้กระทั่งน้องตัวเองเลย โกรธมากดูน้องสิลูก หน้าตาเหมือนน้องไหม หน้าตาเหมือนกันไหมเนี่ย อุ้ย <laughs> จะตบน้อง ทำไม จะตบน้อง ไปใกล้ไม่ได้หน้าตาเหมือนกันไหมลูกดูนะ ดูนะ หน้าตาเหมือนสตรองไหมสตรองเอ้ยหันมาหน่อยลูก เออ พี่หนูไงคะพี่ชายหนู เลือดเนื้อเชื้อไข <laughs> ไม่เอาใครเลยเอาแต่ใจ เอาแต่ใจล้วนๆ เอาอย่างอื่นไม่เอาเอาแต่ใจล้วนๆนะคะ ใหม่ๆของเรา หรือว่าแม่ตามใจมาก หรือว่าแม่รักมาก แม่ต้องอุ้มหนูอย่างเดียว อืม นั่งน่ารักจังเลยลูก น่ารักมากเลย มาแล้วมาแล้วเดินจ้ำเอาเอามาอีกแล้ว จะไปอย่างเดียวเลยไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว อยู่กับน้องคุยกับน้องก่อนลูกคุยกับน้องก่อนแล้ว คุยกับน้องก่อนน้องหนูเองลูกน้องหนูเอง คุยกับน้องหน่อยเร็วลูก คุยกับน้องหน่อยสิ น้องหนูเอง <laughs> มาหาแม่เหรอคะ หาแม่เหรอคะ หาพี่ข้าวใหม่หน่อยสิ หาพี่ข้าวใหม่ ไม่เอาน้องนะคะ ไปละไปละสแตมสแตมเห็นพี่ข้าวใหม่ไหม พี่ชายหนูอ่ะ พี่ชายหนูอ่ะไม่เอาใครเลย โกรธมาก อยู่ที่นั่นโกรธมากเลยนะคะห้องน้องอ่ะ ไม่เอาใครเลยไม่สนใจใครเลยนะคะ โกรธสุดๆเลยโวยวาย รีบเดินจะเดินพังประตูจะมุดประตูออกมาให้ได้เลยนะคะ เขาไม่ยอมไม่อยากอยู่กับใคร เขาไม่ยุ่งกับใครนะคะ ก็ตกลงว่าพี่น้องกันเนี่ย ก็ไม่รู้จักกันอยู่ดีแหละ <laughs> ไม่เอากันนะคะข้าวใหม่ยังไม่เอาใครนะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยพาให้ไปเดินเล่นอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยพาให้อยู่ตรงนั้นได้เจอกันเรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวสักวันก็คงจะดีกันคงได้เล่นด้วยกันนะคะนี่ก็แค่ครั้งแรกนะคะ นิสัยข้าวใหม่ก็เป็นคนไม่เอาใครอยู่แล้วนะคะ ไม่ยุ่งกับใครเท่าไหร่อยู่แล้วเอาแต่กลุ่มเดิมๆนะคะ <laughs> พี่หนูไม่รู้จักพวกหนูหรอกลูก <laughs> ไม่รู้หรอก เออ เล่นกันนี่แหละ เออ เล่นกัน เออ น่ารัก น่ารัก <laughs> เด็กน้อยร่าเริงปกตินะคะ มาอยู่นี่ก็ มีความสุขเหมือนเดิม คงคิดว่า บ้านคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าแม่เกียงกับแม่กิ่งก็คล้ายๆกันนะคะ เสียงเนี่ยเหมือนกัน เขาคงคุ้นเคยนะคะ กินข้าวกันอร่อยเลย อร่อยมากเลย คนละชามเลยนะคะ ไปลูกไป ไปไปมาทางนี้ มาทางนี้มาอึ๊บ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 ปิดประตูก่อนลูก มา มา มากินของพวกหนูทางนี้มาลูกมา กินข้าวกันอร่อยอร่อยเลย พอน้องๆมาเนี่ย สามห้าห้ากุมารเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ไปละใบเตาใบตาล อิ่มละ ห้ากุมารนี่ใหญ่มากเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก พอน้องๆมา กินนมกันต่อ กินข้าวเสร็จกินนมกันต่อ ดูนั่น กินนมกันนะคะ มีทั้งนมทั้งน้ำ ทั้งอาหาร เปียกอาหารเม็ด เวลากินต้องให้ไปกินในกรงนะคะ ไม่งั้น เอ่อ ก็จะโดนแย่งนะคะ ก็เลยต้องให้กินในกรง กินเสร็จแล้วแล้วค่อยปล่อยนะคะ ปล่อยออกมา สแตมแต่งตัวอยู่ สแตมแต่งตัว แต่งตัวหล่อๆเหรอลูก ก็หล่อสู้พี่เขาไม่ได้เหรอ หล่อสู้พี่ขนุน พี่มันแก้ว พี่มะยม ขนุนนี่หล่อมาก ขนุนหล่อมากๆ หล่อจริงๆ มันแก้วก็เหมือนกัน เด็กๆหล่อมากเลยนะคะ เอ้ย ตัวใหญ่มาก ใหญ่ไวมากเลยนะคะ เด็กก็กินดีเนาะ กินอุดมสมบูรณ์นะคะ เลยใหญ่ ตัวใหญ่ <laughs> ให้อยู่ในกรงก็เล่นกันในกรงให้อยู่ข้างนอกก็วิ่งเล่นกันในนอกข้างนอกอุ้ยเขาเขานี่ไม่มีแบบว่าซึมเศร้าไม่มีแบบตกอกตกใจอะไรเลยนะคะไม่มีอะไรเลย มีแต่ความสนุกร่าเริงแต่ละวันนะคะ วันวันหนึ่งก็มีอะไรหรอกเล่นกันอย่างเดียวกินแล้วก็เล่นกินแล้วก็เล่นแมวน้อยนะคะมีอยู่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวไม่กี่วันคงจะอ้วนตัวใหญ่เหมือนกับสามหนุ่มนี้นะคะสามหนุ่มเนี่ย ขนุนมันแก้วแล้วก็มะยมเนี่ยค่ะใหญ่มาก ขนฟูด้วยนะคะขนฟูสวยมากเลยนะคะเนี่ยดู ไม่คิดว่าเขาโตมาเขาจะขนฟูอย่างนี้นะคะ ไม่คิดเลยว่าจะขนฟูแบบนี้เนี่ยขนุนหล่อมากๆเลยหนุนครับ ขนุน ขนุนขนุนนะครับลูก ขนุนเอ้ยหล่อมากๆเลยลูก หล่อจังเลย อิ่มกันหมดแล้ว อิ่มกันแล้วเดี๋ยวเปิดน้องออกมาก่อน เอ๊ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยสแตม เหลือเล่นกันก่อนไหมลูกเล่นกันอยู่ในนั้นก่อนเนาะยังไม่ต้องออกมาเนาะเพราะเพิ่งเข้าไปอ่ะแม่ปิดกรงแล้วนะ ให้เล่นกันอยู่ในนั้นก่อนนะ เขาขึ้นชั้นได้นะคะชั้นนี้มีชั้นนี้แล้วก็ขึ้นชั้นนี้นะคะเขาขึ้นได้เขาเก่งอยู่แล้ว ให้เขาเล่นในกรงกันก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวแม่เก่งจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ฝากกดปุ่มขอบคุณให้กับเด็กๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ร่าเริงตลอดเวลาพวกเขาอะ